เออแล้วเว้าถึงเรื่องอีพอครับเรื่องอีพอ เพิ่นตั้งใจเอาลูกสี่คนเนาะเพิ่นเอาเอาลูกสี่คนแล้วพอได้ลูกสี่คนแล้วเพิ่นก็ไปอาดลาดเล่นบ่
บ่เราติดสาวแหม
บ่
เออเป็นตาสั่งอยู่เลยล่ะ <laughs> เนี่ยก็
อืม
อยากเว้าหยังก็เว้าไปตามที่ธรรมชาติเจ้าของอยากห่างอยากมีอยากได้อยากดีคันบ่ทันใจก็ว่าเขา
อ่า
ไม่คิดซุมื้อนี้
อืมคือคือคือเฮาก็มีความผิดอยู่แม่นบ่
อืมไป มีแม่นยิ่งก็มีความผิดคือกันล่ะ
เออ อืมบ่แม่นว่าโทษผู้ชายอย่างเดียว
ว่าแต่ผู้ชายก็บ่ได้
อืม
เพราะว่ามันอยากได้หลายอยากรวยอยากเอาให้ลูกมีไปเรียนไปหยังมันทันการเรียน
อืม
ผัวก็ซ่าซ่า
อืม
อืม
เราเป็นคนซ่าๆเนิบๆแม่นบ่
เออซ่าซ่าเฮ็ดให้อยู่เฮ็ดหยังก็ได้
อืม อืม อืมแต่งซ่า
เฮ็ดให้อยู่เออแต่หังซ่าคันเว้าแน่ก็ว่าเฮาลำไร ก็ว่าลำไรอีหลีน่ะ
อัน เฮาเฮาเอ่อเพิ่นซ่าหรือว่าเฮาใจร้อน
เฮาใจร้อน
อ๋อ
เพิ่นก็ซ่าแต่ก็เพิ่นก็เฮ็ดอยู่
อืม
แต่ว่าเฮาใจร้อนเฮาเว้าไป
อืม
บ้านนี้เพิ่นก็ไปหยังบ่นี่ไปพ้อผู้สาวตัว
เออ
เออพ้อผู้สาว
เอาคนรูปหล่อเนาะ
เออเรารอเด้พ่อตูนี่
เออก็ดีหล่อลูกลูกชายเรานั่นล่ะ
บัดนี้ พ้อผู้สาวผู้สาวก็มักเรา
อืม
แล้วก็มาฮอดบ้าน ข้อยไปพ้อผู้สาวผู้หนึ่งโลดเว้าดีดีเว้าดีกว่าเจ้าว่าซั่น <laughs> เว้าดีเจ้าก็มักเขาบ่ล่ะซั่น
เออ เออ
ห้วยก็บ่สิมักๆอยู่บ่ซั่น
อ๋อก็นี่แหละผู้ชายครับเออ
เออ
ผู้ชายเฮานี่มัก มักคำหวานเด้
มักความหวานความเว้าตัว
เออ อืม
เฮ็ดหยังบ่เท่าความหวานความเว้าเด้คนเฮา
อืม
วันนี้เจ้ามักเขาศูนย์นั่นแหละวันนี้ศูนย์แล้วเขามาเจ้าของ
อืม อา
ด่าเริ่มด่าด้วยบัดนี้
เออเริ่มมีอารมณ์
เอออารมณ์
อืม
มักแล้วก็
เริ่มสะกิดใจเริ่มมีหยังสะกิดใจ
ตะกี้มันบ่มี ตะกี้บ่มีโทรศัพท์เนาะ
อ่าบ่มีโทรศัพท์เขียนจดหมายน้อยเท่านั้นแล้ว
เขียนจดหมายหน่อยลางเทื่อเราก็ลักเขียนอยู่
อืม อ๋อ
บัดนี้โอ้ก็มันยากหลายก็หนีไปเอาเขาซะ
เออ
แม่ว่า
นี่แหล้ว
ไปเดีย
เออ
ไปแล้วก็ไปเอาผู้รุ่นนะโอ้ยเราเจ้าสู้ไปเอาเขา
เราเป็นคน เอ่อคุณพ่อเป็นคนตรงนะครับเป็นคนตรงตัวเราเป็นคนตรงเป็นคนซื่อ
อืม
พอคุณแม่บอกว่าเออถ้ามึงมักเขาหลายมึงก็ไปอยู่นำเขาซะเออ
อืม
แกก็ไปเลยครับ
ไปตัว
อืมไป
บอกเขาไปเนาะ
เออ
มันคิดซุมื้อเจ้าของก็บ่ดีเด้อล่ะ
เออ
แต่ <laughs> ก็เย็ดหัว ชีวิตเจ้าของ
เออ
เออแต่กี้โศกเศร้านำชีวิตเดี๋ยวนี้บ่
อืม
<laughs> บ่โศกเศร้าดอกมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ
เออครับ
เขาก็เป็นพ่อเฮาเนาะพ่อเขาเถือบ่ไปดอกยันบ่ได้กินก็บ่ว่านี่
อืม อืม
คันพ่อเฮานี่โอ้ยบ่ไปนี่จากลูกกูดอกย่านลูกกูบ่ได้บ่ดีซะเด้
อืม
อันนี้เขาก็เป็นแค่ผัว
อืม
อย่าไปตีไปฆ่ากันผู้ใดก็ได้กันบ่พอใจกันนี้จากกันไปโลด
อืม
แต่สิอดกันก็ดีหลายล่ะ
อืม
อดเอาอดอันไหนก็บ่เท่าความอดดอก
ใช่
คันผัวว่าบ่แซ่บ เอาน้ำตาลใส่อีกหน่อย
อืม
เนี่ยน้ำปลาใส่อีกหน่อยอ้อยเอา
อืม
ก็เฒ่าแก่นำกัน
แม่นครับ
ซั้นแหล้วให้อดเอา อันใดบ่เท่าความอดความหวานเราดอก
อืม
แต่ว่าก็มันผ่านมาแล้วแม่ก็บ่ได้คิดหยังดอก
อืม
คิดหยังซุมื้อนี้คิดตั้งแต่อยากให้ลูกให้หลานใหญ่ก้าวหน้าบานไป ตัวก็จักสิปะพังมื้อใดบ่รู้จัก
อืม
ก็อยู่ไปนั่นล่ะ
ครับอืมนั่นแหละครับ นั่นแหละครับชีวิตครอบครัวนะครับเป็นการแบ่งปันประสบการณ์จากคุณแม่จำปีนะครับที่มี
อืม
ต่อสามีคน ที่เป็นคุณพ่อของผมนี่แหละครับก็มีโอกาสได้ แยกจากกันตอนผมเกิดนะครับตอนผมเกิด